ราศีนี้ที่คุณได้เป็นแฟน3ราศีนี้นะถือว่าคุณโชคดีมากๆราศีอะไรผมจะบอกว่าอันดับหนึ่งได้แก่ราศีเมษราศีเมษทำไมถึงได้เป็นแฟนแล้วคุณจะโชคดีมากๆอันดับหนึ่งเพราะว่าราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นราศีที่ พูดโกหกไม่เป็นถ้าสมมติคุณต้องการความจริงใจความที่แบบ เขาจะซื่อสัตย์ต่อคุณไม่ไปเดี๋ยวแลชายอื่นหญิงอื่น คุณต้องเอาราศีเมษผมจะบอกว่าจริงใจสุดๆแต่ผมจะบอกว่าถ้าจะเอาแต่ด้านดีอย่างเดียวคงยากเพราะว่าราศีเมษบ่น อย่างเดียวอาจจะต้องฟังเขาบ่นหน่อยนึงแต่คนที่ไม่บ่นก็มีสำหรับราศีเมษคือแบบ มันแล้วแต่คนนะเรื่องบ่นเนี่ยคือจะบอกว่าแต่ยังไงเรื่องการบ่นมันต้องมีบ้างแต่ผมจะบอกว่าเรื่องความจริงใจเรื่องความเอาใจใส่เรื่องลีลาเด็ดเผ็ดร้อนราศีเมษเป็นที่หนึ่ง และอย่างหนึ่งคือราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่าราศีเมษส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนขยันทำมาหากินมุ่งมั่นก้าวหน้าเอาแต่ความเจริญส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นราศีเมษจึงจัดเป็นอันดับหนึ่งถ้าจะร่ำรวยก็ราศีเมษจะร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆถ้าความขยันของเขามีก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนขยันนะครับผม ส่วนราศีที่2ราศีตุลถ้าทำไมถึงจัดเป็นอันดับ2เพราะว่าราศีตุลเนี่ย เอาความน่ารักเอาเสน่ห์เอาคนที่แบบว่าต้องการผู้หญิงผู้ชายที่หน้าตาดีหน้าตาหล่อ อะไรอย่างเงี้ยหน้าตาสวยคุณต้องเอาราศีตุลและเอาใจเก่งเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลามีความร่าเริง happy อยู่ตลอดเวลาราศีตุล เอาใจอะไรต่างๆและอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่บางทีความ happy นั่นจะหาเงินมาให้กับคุณด้วยเป็นคนที่เป็นแสงสว่างเช่นเป็นดาราเป็นอะไรต่างๆหรือทำงานเกี่ยวกับ entertain อะไรประมาณพวกนี้หรือเกี่ยวกับแสงสว่างของมวลมนุษยชาติก็ต้องราศีตุล ราศีที่3ราศีพฤษภราศีพฤษภถามว่าอาจจะนิ่งๆอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอาจจะเป็นคนคิดเยอะไปหน่อยเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองหน่อยนึงแต่ทำไมถึงเป็นแฟนเราโชคดีเพราะราศีพฤษภเป็นราศีเกี่ยวกับการเงินดวงการเงินโลกการคลังดวงเกี่ยวกับการคลังต้องราศีพฤษภจึงบอกว่าคนที่ได้ราศีพฤษภเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยาจึงมักจะร่ำรวยจึงมีฐานะที่สูงขึ้นเรื่อยๆจึงมักจะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผม ก็เป็น3ราศีที่ถ้าคุณได้เป็นแฟนแล้วจะโชคดีสุดๆแต่3ราศีนี้ส่วนใหญ่แล้วชีวิตรักมักจะดีด้วยและถ้าถามว่าชีวิตรักดีชีวิตการเงินก็ต้องดีตาม แต่แล้วแต่บุคคลด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมหรือจะดูดวงทาง VIP ที่สำนักงานก็รายละเอียดหน้าไบโอนะครับผมประมาณนี้สวัสดีครับ